หายใจก็ไม่
กรวดน้ำ เตรียมน้ำกรวดหยาดน้ำนะเจ้า เดี๋ยวรอพระมาก่อนเนอะพระใกล้มาแล้วเดี๋ยวมาฮับบุญด้วยกันหลานๆมาแล้วโอ้ยลูก เอาโอ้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  ล่มแล้ว จ๊ะเอ๋โอ้ยเก่งน้องก้อยเชียงเก่งจังเลย จ๊ะเอ๋สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้ากันลูก น้องก้อยเชียงสวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะก้อยเสียง ก้อยเสียง ก้อยเสียง มันประสนใจ โอ้ยโอ้ยไอ้เจ๋งมีสตังค์ มาขอหน่อย โอ้เอาแบ่งก้อยเสียง เอาแบ่งน้องเอาแล้วก็ให้ป้าต่อขอบคุณค่ะอุ้ยรักป้าจังเลยให้ตั้ง 2,000
ใบเดียวน่ะไอ้เก่งเกียร์หอยแล้ว
ไอ้เจ๋งสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ตังไปพรหนู
ก๋วยเจ๋ง ก๋วยเจ๋งสวัสดีครับเอาแล้ว สวัสดีครับแล้ว ไม่สวัสดีกันเลยครับเก่งมากมาก
ไม่ไป
ตกน้ำนะ ตกน้ำนะ ตกน้ำนะเจ้า ตอนนี้พระมาแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเปิ่นจะไปกลับต้องฟังปุ้นเนาะ เดี๋ยวจะกลับด้านมาฟังบ้านเฮาละ อันนี้ล่ะครับ อาสาธุก่อนครับอธิษฐานก่อนสาธุขอให้ น้องกล้วยเจ๋งได้บุญกุศลในการใส่บาตรในครั้งนี้เยอะๆนะครับ ให้กล้วยเจ๋งเรียนหนังสือเก่งๆเอามานี่ลูกเอาไปไหน เอามานี่
ตรงนี้หน่อยครับ
ตอนนี้ตุ๊เจ้ามาแล้วนะเจ้าพระมาแล้ว มีพระสองรูปสองตนเนาะเดี๋ยวเขาก็จะมาทำบุญใส่บาตรด้วยกันเจ้าฮับศีลฮับพรด้วยกันเนอะพี่น้องหมู่เฮา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรแล้วนะ
ทุกจ้าทุกจ้า
สาธุเจ้า
ทุกจ้าสาธุ ทุกจ้าทุกจ้าสาธุสาธุ
สาธุเจ้า อ้าวนั่น
เนอ
อ้าวเตรียมฮับศีลฮับปอนด้วยกันเนอะ
ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ สังฆังลัง
สาธุ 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 วันนี้เขาทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ขอให้พี่น้องทุกคนได้รับบุญด้วยกันเนอะ ตอนนี้อำเภอแม่สรวยก็หมอกลงอยู่นะเจ้า ตอนนี้7 โมงปลายละ ก็ยังอากาศเย็นๆอยู่เนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะเจ้า อันนี้เป็นโต๊ะรับแขก บ้านกลางน้ำ ไหนครับ ไหนบอกมาก่อน จะไปไหนนะครับ ฮะ อะไรไม่อร่อยไม่อร่อย พูดอะไรบ่ฮู้เรื่อง กุ้ยเจ๋งนี่ สวัสดีตอนเจ้าวันเสาร์เจ้าพี่น้องแฟนเพจคนไทยในอินเดียทุกคนแล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดียคนเจียงไฮ้ไกลบ้านนะเจ้า วันนี้ไอรีนกับครอบครัวนะเจ้า กับคุณอาแล้วก็คุณลานะเจ้า แล้วก็น้องสาวเนาะก็มาทำบุญใส่บาตรกันนะเจ้า ทุกประจำวันเสาร์เนาะก็จะมีพระมาบิณฑบาตนะเจ้าเขาก็จะออกมาใส่บาตรกันทุกเสาร์นะเจ้า มี พี่น้องแฟนเพจเนาะบางคนเปิ้นก็สงสัยว่า เอ้าไอรีนบ่ได้เข้าอิสลามตามชิบูเตือกานะเจ้า ไอรีนเคยแจ้งไว้นะเจ้าในคลิปก่อนๆแล้วนะเจ้าไอรีนยังเป็นพุทธเนาะเพราะฉะนั้นไอรีนก็จะสามารถทำพิธีกรรมนะเจ้าทางศาสนาพุทธได้อยู่นะเจ้า ยังจะสามารถไหว้พระไหว้เจ้าสวดมนต์นะเจ้าทำบุญใส่บาตรได้อยู่เจ้า อันนี้ก็ไขข้อข้องใจไปอีกหนึ่งข้อเนาะสำหรับพี่น้องแฟนเพจที่ สอบถามเข้ามานะเจ้า ไอรินก็ชี้แจงให้แล้วนะเจ้า ตอนนี้ไอรินก็เป็นพุทธอยู่ค่ะ เมื่อถึงเวลานะเจ้า ไอรินก็จะต้องเข้าศาสนาอิสลามตามชิบุนะเจ้าถึงเวลานั้นเดี๋ยวไอรินจะมาอัปเดตให้พี่น้องทุกคนได้รับรู้แหมกำนะเจ้า วันนี้ก็ขอให้พี่น้องแฟนเพจทุกคนนะเจ้าแฟนเพจทาง YouTube ตัวเนาะ ก็ขอหื้อได้ฮับศีลฮับปอน ได้บุญฮ่วมกั๋นในเจ๊านี้ ขอหื้อมีสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า มีอายุยืนยาวเนาะ แล้วก็มีโจคมีลาภเนาะ ถูกเลขถูกหวยนะเจ้า แล้วก็ขอหื้อมีความสุขในทุกๆ วันเจ้า สำหรับคลิปนี้ไอรินก็ขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ไว้เจอกั๋นคลิปใหม่เนาะ คลิปบ้านๆ แบบนี้นะเจ้า ใผตี้ชอบบ้านนอกคอกนา บรรยากาศแบบนี้นะเจ้า ตี้นี่นี่คือแบบว่าธรรมชาติสุดๆ ละเจ้า แล้วก็เป๋นบรรยากาศตี้หาตี้ไหนบ่ได้แล้วเจ้า สำหรับไอรินนะ ไอรินก็คิดว่ามีความสุขในชีวิตระดับนึ่งนะเจ้า เฮาเกยอยู่ในเมืองเนาะ ในตี้เจริญเจริญ พอเฮาได้กลับมาอยู่บ้านเฮาเนี่ย บ้านนอกบ้านนาของเฮาเนี่ย เฮาก็ฮู้สึกว่า เออ มันเป๋นอะหยังตี้มีความสุขนะเจ้า ในรูปแบบนึ่งของชีวิตเนาะ คนเฮาบ่ต้องก๋านอะหยังมากมายเจ้า ต้องก๋านแค่ความสงบสุขทางใจ๋ทางก๋ายนะเจ้า บ่ต้องร่ำต้องรวยก็ได้เนาะ บ่ต้องไปแข่งบุญแข่งวาสนากับใผก็ได้เจ้า เฮาปอใจ๋ในสิ่งตี้เฮามี เฮาปอใจ๋ในสิ่งตี้เฮาเป๋น แล้วก็ทำทุกวันหื้อมีความสุขนะเจ้า ชีวิตของเฮามีแค่นี้จริงๆ เนาะ เพราะว่าบ่มีใผนะเจ้าตี้จะอยู่ค้ำฟ้าเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใจ๊ชีวิตของเฮาเนี่ยหื้อมีความสุขตี้สุดก็แล้วกั๋นเนาะ มีตุ๊กข์บ้าง สุขบ้าง ปะปนกั๋นไปนะเจ้า จะใดก็ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อปี้น้องทุกคนนะเจ้า เฮาจะสู้ไปด้วยกั๋น บ่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะหยังก็แล้วแต่นะเจ้า ก็ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋ ส่งก๋ำลังใจ๋หื้อทุกคนนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายเจ้า